เอาไว้งานหน้าเพราะว่าวันนี้เวลาน้อยน้องเหนื่อยด้วยนะครับ
ครับ เขาขอเพลงว่าวมาด้วย
กล้องอยู่นี่ ยาหมูหันไปนู่น
อะไรว่าว
เพลงว่าว
ว่าวยังไง
ว่าว
มีเพลงว่าวด้วยเหรอ
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป
เอ้ยทำอะไรอะ
ตัวฉันดึกว่าวว่าวขึ้นมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้อะไรจึงลอยล่องไปตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงจบไม่ยับยั้งชั่งใจก็มันรักกันแล้วจะให้ทำเช่นไรแต่เรื่องพอ
เขาได้แค่นี้เขาได้แค่นี้ แต่เด
จำได้ว่ามีเธอคือดวงใจโลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน
อะไร น้องเล่นโทรศัพท์
แก้วปิ้งไก่ด้วย อีแก้วปิ้งไก่ ขายวัดมาเวิง ได้กินแล้วจะต้องซื้อ
ดูเด้ดูเด้ดูเด้
รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลามราคา ไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย พ่อ
นายจะพิ
มาพี่ใจ หันหลังด้วยเหรอแม่
จะดูตูดด้วยนะ
ขอบคุณมาลัย ขอบคุณมาลัยของป๋า ไม่ได้ตูดใหญ่เกินไป ปาโนตบอกว่าชอบเลอันมากเป็นนักร้องที่เสียงดีแต่ว่าตูดใหญ่
เขาเลยจะให้หันหลังใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณมาลัย
ฮะ
ขอบคุณมาลัย ขึ้นไงนะป๋า
ขอบคุณมาลัย
ก้มรับมาลัยจากใจ FC นักร้องคนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ทั้งที่ไกลๆบางพวงมาจากแดนไกลน้ำใจหลั่งไหลซึ้งในน้ำใจไมตรี เพลงสุดท้ายกระท่อมกล่อมเมิน กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้า แล้วรักโบยบินดูสิ้นแววรักลาจากแล้วไม่มา ก่อนกระท่อมใครเคยมีขวัญใจหุงข้าวปลาเสร็จจากท้องไร่ไถนาเคยได้กินข้าวกับสาวเพียงลอ ครับผมเพลงสุดท้ายในค่ำคืนนี้ฮะแด่ลมใต้ปีกครับ